ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่มีชื่อว่า Unknown คนนิรนามเดือดระอุ เมื่อชายคนหนึ่งฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุและพบว่าตัวเองนั้นเสียความทรงจำและมีคนพยายามปลอมตัวเป็นตัวเขาเอง อีกทั้งยังมีคนคอยตามฆ่าเขาอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อมาฟังผมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับที่สนามบินเบอร์ลินของประเทศเยอรมัน มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินทางเข้าเมือง แน่นอนครับว่าลุงคนนี้คือพระเอกของเรื่องอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าทั้งสองคนเป็นนักวิชาการกำลังเดินทางมาร่วมงานประชุมสุดยอดเทคโนโลยีชีวภาพ หลังจากที่ทั้งคู่ผ่านด่านตม.มาแล้วครับ ก็เดินขึ้นแท็กซี่แล้วก็เดินทางไปที่พักของตัวเองที่โรงแรม แต่เมื่อพอไปถึงที่โรงแรมเนี่ยพระเอกก็พบว่ากระเป๋าเอกสารของตนเองได้หายไป สงสัยว่าคนขับรถเนี่ยจะไม่ได้หยิบขึ้นมาด้วยครับ น่าจะทิ้งไว้ที่ด่านตรวจ พระเอกจึงรีบเลี่ยงเดินทางกลับไปนะครับ โดยปล่อยให้เมียของเขาเนี่ยเช็คอินที่โรงแรมเพียงแค่คนเดียว เมียมันก็ทำหน้างงๆนะว่าไปไหนของมันวะ พระเอกก็เรียกแท็กซี่คันใหม่ครับ แล้วก็รีบเดินทางกลับไปเอากระเป๋าทันที ในนั้นเนี่ยน่าจะมีเอกสารสำคัญอยู่ละครับ ระหว่างที่กำลังนั่งรถกลับไปเนี่ยพระเอกก็โทรบอกเมียครับ แต่ว่าขณะนั้นเนี่ยโทรศัพท์มันก็ดันไม่มีสัญญาณซะอีก แต่ไม่ทันไรครับรถก็ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา คนขับรีบหักหลบจนรถเสียหลักตกลงไปในแม่น้ำ พระเอกหัวไปกระแทกอย่างแรง จนเขาแทบจะไม่ได้สติ ขณะนั้นรถก็ค่อยๆจมลงไปในน้ำครับ คนขับรถเนี่ยก็รีบหนีออกมาจากรถ ซึ่งคนขับเนี่ยก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง เธอรีบไปช่วยพระเอกที่กำลังจะจมน้ำโดยเร็วครับ ทีมกู้ภัยก็มาถึงพอดีนะ รีบช่วยกันปั๊มหัวใจและก็นำตัวพระเอกส่งโรงพยาบาลครับ หลังจากเกิดเหตุก็ดูเหมือนว่าสาวคนนี้เนี่ยพยายามจะหลบหนีเพราะว่าเธอนั้นก็คงจะกลัวความผิดแหละครับ ทางด้านของพระเอกที่สลบไปครับก็ฟื้นขึ้นมา แล้วเขาก็ฝันนะครับ ฝันเห็นภาพความทรงจำของเขากับเมียของเขาเนี่ย พอได้สติครับ พระเอกก็รีบถามหาว่าเมียของตัวเองอยู่ไหน ซึ่งตอนนี้เขาก็เจอแค่หมอกับพยาบาลเท่านั้นครับ หมอก็บอกว่าคุณเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปหลายนาทีเลยนะ แล้วก็สลบไปถึง4วันเต็มๆ แล้วหมอก็ยังถามอีกว่าคุณเนี่ยจำชื่อของตัวเองได้ไหม พระเอกเนี่ยก็พยายามนึกครับ จนเขาบอกว่าเขาคือดร.มาร์ตินแฮร์ริสครับ หลังจากนั้นหมอก็พยายามถามว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์มือถือหรืออะไรอื่นๆไหมที่จะติดต่อคนมารับครับ แต่ปรากฏว่าพระเอกเนี่ยจำเบอร์โทรหรือข้อมูลอื่นๆอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่พระเอกกำลังนอนพักรักษาตัวครับเขาก็เห็นข่าวในทีวีเรื่องการประชุมชีวภาพครับเขาจึงจำได้ว่าเขาต้องมาร่วมประชุมที่งานนี้พระเอกจึงขอหมอไปที่นั่นซึ่งหมอก็ให้ไปครับแต่ย้ำกับพระเอกว่าถ้ามีอาการเวียนหัวคลื่นไส้หรือมีอาการแปลกๆเนี่ยให้รีบติดต่อหมอกลับมาทันทีคือพระเอกตอนนี้นะครับเขาจำภาพเหตุการณ์ได้บางอย่างเท่านั้นแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะจำได้แค่ความทรงจำล่าสุดอะไรทำนองนี้ครับ เมื่อพระเอกไปถึงโรงแรมที่จัดงานประชุมเขาก็รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ทันทีว่าเขาพักอยู่ห้องนี้ให้ช่วยติดต่อเมียของเขาให้ที พนักงานก็ขอดูบัตรครับว่าเขาเนี่ยคือดร.มาร์ตินจริงหรือเปล่าแต่พระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยทำบัตรหายถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ไปตามเมียของเขามาแล้วเมียของเขาเนี่ยจะยืนยันให้เองว่าเขาคือใคร ระหว่างนั้นครับพระเอกก็เห็นสาวคนหนึ่งคล้ายกับเมียตัวเองนะจึงรีบเดินเข้าไปหาแต่จุดนั้นครับเป็นงานเลี้ยงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ครับเพราะว่ามีรปภ.ขวางทางอยู่คนที่จะเข้าไปได้เนี่ยก็ต้องมีบัตรเชิญเท่านั้น พระเอกเนี่ยเขาก็พยายามตื้ออยู่นานครับแล้วก็บอกว่าเขาจะเข้าไปหาเมียตัวเองซึ่งรปภ.ก็โอเคครับงั้นก็พาไปหาก็ได้แต่พอไปถึงครับเมียของเขาก็บอกว่าฉันไม่รู้จักคุณพร้อมทั้งมีชายคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อดร.มาร์ตินแฮร์ริสเหมือนกันเลยครับพระเอกก็ตกใจมากครับเพราะเขาไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าจะมีคนปลอมเป็นเขาจริงๆและทำไมเมียของเขาเนี่ยทำไมถึงจำเขาไม่ได้ล่ะหรือว่าจริงๆแล้วเขาหลงลืมว่าตัวเองนั้นเป็นใครกันแน่รปภ.ก็พาตัวพระเอกออกมาทันทีครับพระเอกก็พยายามพิสูจน์ครับว่าเขาคือดร.มาร์ตินแฮร์ริสจริงๆและตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขานึกเบอร์โทรบางอย่างออกครับเป็นเบอร์โทรของเพื่อนของเขานะชื่อว่าลอนนี่โคเขาก็บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลองโทรไปหาหน่อยแต่ปรากฏว่าโทรไปเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เครื่องตอบรับอัตโนมัติเท่านั้นครับ พอเข้าไปที่เว็บมหาลัยครับที่พระเอกบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่นั่นแต่รูปที่เป็นมาร์ตินแฮร์ริสเนี่ยมันก็ไม่ใช่รูปของเขาครับ ตอนนี้พระเอกก็เหมือนจะจนมุมครับเขากำลังจะโดนรปภ.จับส่งตำรวจ เขาก็เลยบอกว่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะป่วยจนทำให้เขาเนี่ยสมองเบลอหรือว่าจำอะไรไม่ได้ครับ เขาจึงมอบนามบัตรให้กับรปภ.ไปครับแล้วก็บอกว่างั้นช่วยพาเขากลับไปส่งที่โรงพยาบาลให้ทีสิรปภ.ก็เช็คดูครับแล้วก็เชื่อว่าพระเอกเนี่ยน่าจะป่วยจริงๆจึงส่งให้พระเอกเนี่ยขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลครับ แต่พอขึ้นได้ไปสักพักเดียวเท่านั้นครับพระเอกก็ลงมาจากรถเพราะตอนนี้เขาต้องการรู้ว่าตัวเองเป็นใครกันแน่เขาจึงแอบโทรไปหาเพื่อนของเขาอีกรอบนึงครับแต่ว่ามันก็ยังไม่มีใครรับสายอยู่ดีครับเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยตอนนี้ออกไปข้างนอกและช่วงนี้มันก็เป็นเทศกาลหยุดยาวด้วยครับ ระหว่างที่พระเอกกำลังเดินอยู่นั่นเองครับเขาก็รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าท่าทางเนี่ยจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจครับ พระเอกจึงรีบเร่งฝีเท้าครับเพื่อหนีการตามล่าของชายคนนั้นจนพระเอกเนี่ยต้องรีบวิ่งขึ้นรถไฟหนีไปก่อน พอเขาขึ้นไปบนรถไฟครับเขาก็นั่งสงบสติอารมณ์พักหนึ่งนะแล้วเขาก็นึกขึ้นได้ครับว่าเขามีนัดกับคนที่ชื่อว่าดร.เบสเลอร์ครับซึ่งเป็นคนนัดให้พระเอกมาคุยงานในครั้งนี้ตั้งแต่แรกแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาคุยงานกันผ่านโทรศัพท์และก็ทางอีเมลเท่านั้นครับยังไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆนะ ในวันต่อมาครับพระเอกก็ไปหาดร.เบสเลอร์ที่สำนักงานครับแต่พอเขาไปถึงเนี่ยเขาก็ได้พบกับมาร์ตินแฮร์ริสอีกคนหนึ่งครับที่ปลอมตัวเป็นเขาเนี่ยเมื่อวานคนเดียวกันเลยครับ ตอนนี้พระเอกก็พยายามพิสูจน์ครับว่าตัวเองเนี่ยคือมาร์ตินแฮร์ริสตัวจริงนะเขาได้บอกข้อมูลหรืองานต่างๆที่เคยคุยกับดร.เบสเลอร์ครับแต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งแล้วก็แปลกมากๆเลยคือทั้งสองคนเนี่ยต่างพูดเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับอย่างกับว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันเลยจึงไม่รู้ว่าใครคือมาร์ตินแฮร์ริสกันแน่ พระเอกก็พยายามยืนยันว่าตัวเองเนี่ยคือตัวจริงครับแต่สุดท้ายตัวปลอมอีกคนนึงก็เอารูปถ่ายที่อยู่กับเมียของเขามาครับทำให้พระเอกเนี่ยช็อกมากๆจนเขาเนี่ยหมดสติไปเลย พอฟื้นขึ้นมาอีกทีครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้พระเอกก็รู้สึกว่าเขาคือใครกันแน่นะหรือว่าจริงๆแล้วเขากำลังจะบ้ากันแน่ พยาบาลก็เห็นใจพระเอกครับว่ากำลังเครียดอยู่จึงพยายามหาทางช่วยแล้วก็แนะนำนักสืบให้คนหนึ่งครับเพราะเธอรู้ว่านักสืบคนนี้เนี่ยเก่งมากๆเรื่องตามหาหรือว่าสืบเรื่องราวอะไรต่างๆน่าจะช่วยพระเอกค้นหาตัวเองได้ครับ หลังจากนั้นหมอก็เข้ามาครับแล้วก็พาพระเอกเนี่ยไปตรวจเช็คคลื่นสมองแล้วเขาก็เห็นภาพหลอนในหัวเขาอีกแล้วครับเป็นภาพของเขากับเมียของเขาเนี่ยวนเวียนอย่างไม่รู้จบเลย ในขณะที่กำลังตรวจคลื่นสมองอยู่นั่นเองครับก็มีคนร้ายปลอมเป็นหมอบุกเข้ามาครับพร้อมทั้งฆ่าหมอแล้วก็พยาบาลตัวจริงเนี่ยตายไปเลยพระเอกที่อยู่ในอาการมึนเมาจากยาครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักโดนจับมัดไว้กับเตียงคนไข้แต่โชคดีที่เขาแอบหยิบกรรไกรของพยาบาลมาก่อนแล้วก็อาศัยจังหวะที่คนร้ายเนี่ยกำลังลากศพของหมอไปเก็บครับพระเอกจึงรีบพยุงตัวเองแล้วก็หนีออกมาจนได้ หลังจากหนีรอดปลอดภัยออกมาได้ครับพระเอกก็เดินทางไปหานักสืบตามที่อยู่ที่พยาบาลเขียนเอาไว้ให้ครับ นักสืบคนนี้เป็นถึงอดีตสายลับและก็หน่วยข่าวกรองอะไรประมาณนี้นะครับ พระเอกก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังรวมถึงให้ดูสมุดที่เขาพกติดตัวตลอดเวลาซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีตัวเลขเหมือนโค้ดลับอะไรบางอย่างซึ่งเมียของเขาเป็นคนจดเอาไว้แต่เขาก็ไม่รู้ความหมายครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะแต่ทางลุงนักสืบก็บอกว่าต้องหาตัวคนขับแท็กซี่ให้เจอเพราะว่าเธอเป็นคนที่อยู่ด้วยตั้งแต่เริ่มแรก พระเอกจึงไปสืบหาจากทะเบียนรถที่เขาพอจะนึกได้ครับสืบไปสืบมาจนตามไปถึงที่อยู่ของสาวขับแท็กซี่ครับและก็รู้มาว่าเธอชื่อว่าจีน่าพระเอกพยายามขอความช่วยเหลือจากเธอครับซึ่งเธอเป็นคนต่างด้าวหนีมาทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ครับก็มีคนร้ายบุกเข้ามาอีกแล้วและมันหวังจะฆ่าปิดปากพระเอกให้ได้ซึ่งพระเอกกับจีน่าเนี่ยก็รีบขับรถหนีออกมาและก็เข้าไปหลบที่ผับที่เพื่อนของจีน่านั้นทำงานอยู่ทำให้คนร้ายเนี่ยมันแอบเข้าไปไม่ได้ครับ ทั้งสองคนหลบซ่อนอยู่ที่ผับครับพระเอกก็โดนจีน่าตบแล้วก็ด่าว่าพาเธอมาซวยด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะ ตอนนี้พระเอกก็ดูเหมือนว่าเขาจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วครับตัวเลขในสมุดเขาค่อยๆหยิบแล้วก็เปิดไล่เรียงดูก็พบว่า ตัวเลขบ่งบอกถึงหน้าในสมุดบรรทัดรวมถึงคำด้วยครับซึ่งทั้งหมดมันคือชื่อของพันธุ์ดอกไม้หลังจากนั้นพระเอกก็เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับนักสืบครับนักสืบเนี่ยมันก็วิเคราะห์จากข้อมูลที่มันได้มาครับและก็บอกว่าน่าจะมีการลอบสังหารเจ้าชายชฎาจากอาหรับครับเพราะงานที่พระเอกมาร่วมตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นงานแถลงพันธุ์พืชสายพันธุ์ใหม่ที่จะเปลี่ยนโฉมวงการของเกษตรโลกเจ้าชายเนี่ยเป็นคนหนุนหลังเรื่องนี้เต็มที่และน่าจะมีกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ในเรื่องนี้ครับต้องการฆ่าเจ้าชายทิ้ง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับลุงนักสืบแกก็ต้องฆ่าตัวตายครับเพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองกำลังพัวพันกับคนที่อันตรายอย่างลอนนี่โคที่เดินทางมาหาเขาถึงที่บ้าน ทางด้านพระเอกครับตอนนี้ไปตามหาเมียของเขาตามตารางงานที่ตนเองนั้นมีอยู่ครับสุดท้ายเขาก็ได้พบกับเมียของตัวเองตามลำพัง ซึ่งเธอก็สารภาพแล้วก็บอกกับมาว่าเธอจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะว่ามีคนทำร้ายเธอรวมถึงจะทำร้ายพระเอกด้วยเธอยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะ แต่เธอก็บอกอีกว่าพระเอกเนี่ยต้องกลับไปเอากระเป๋าของตนเองที่สนามบินก่อนเพราะในนั้นมีข้อมูลสำคัญของพระเอกอยู่ทั้งหมด พระเอกไปที่สนามบินกับจีน่าแล้วก็บอกรหัสที่ล็อกกระเป๋ากับเจ้าหน้าที่ได้พอเปิดดูในนั้นก็มีเอกสารสำคัญรวมถึงพาสปอร์ตของพระเอกทั้งหมด ในที่สุดเขาก็รู้สิทีว่าเขาคือใครกันแน่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาเป็นห่วงตอนนี้ครับคือเขาต้องการพาเมียของเขาออกมาให้ได้พระเอกตั้งใจว่าเขาจะลุยงานนี้ตามลำพังและก็บอกลากับจีน่าเพราะว่าไม่อยากให้เธอนั้นมาร่วมเสี่ยงภัยกับเขาด้วยขณะที่พระเอกกำลังนั่งดูเอกสารอยู่ครับเขาก็ได้เจอกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าลอนนี่โค ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวร้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับหลังจากนั้นลอนนี่ก็จับตัวพระเอกไปแล้วก็หวังว่าจะฆ่าปิดปากครับแต่จีน่าเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก่อนจึงแอบขับรถตามไป เรื่องราวทั้งหมดครับก็เหมือนจะเผยออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยลอนนี่โคกับพระเอกครับเป็นเพื่อนกัน และพระเอกเนี่ยคือมือสังหารครับ แต่ว่าดันมาความจำเสื่อมเสียก่อนเพราะแท้จริงแล้วพระเอกคือคนวางแผนเรื่องราวทั้งหมดทั้งเรื่องของดร.แฮร์ริสที่ไม่มีตัวตนจริงๆรวมถึงเรื่องเมียของเขาด้วยพระเอกคือคนสร้างละครพวกนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะทำงานใหญ่ในรอบนี้นั่นคือการวางระเบิดในห้องประชุมนั้นเพื่อชิงข้อมูลพันธุ์พืชจากดร.เบสเลอร์มาให้ได้ ซึ่งถ้าเหตุการณ์ระเบิดมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายทำเพื่อฆ่าเจ้าชายชฎาแต่ว่าดร.เบสเลอร์เนี่ยก็โดนลูกหลงไปด้วย ในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนฆ่าปิดปากครับจีน่าก็ขับรถมาช่วยเอาไว้ได้ทันและพระเอกเนี่ยก็จัดการกับคนร้ายทั้งหมดตอนนี้ครับความคิดของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นคนดีซะอย่างนั้นครับพระเอกต้องการจะไปช่วยเจ้าชายและดร.เบสเลอร์ด้วยเขาต้องไปหยุดยั้งการระเบิดครั้งนี้ให้ได้โดยที่พระเอกกับจีน่าเนี่ยลอบเข้าไปที่โรงแรมครับ ในขณะที่พวกเขากำลังลักลอบเข้าไปครับไอเมียปลอมๆของพระเอกเนี่ยมันก็กำลังโจรกรรมข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ของดร.เบสเลอร์ครับซึ่งเธอก็มีรหัสผ่านที่จะเจาะเข้าไปเอาข้อมูลพวกนั้นด้วยรหัสผ่านพวกนี้นะครับคือชื่อพันไม้ในหนังสือนั่นเองครับซึ่งใช้เวลาไม่นานเธอก็สามารถดูดข้อมูลได้จนหมด หลังจากนั้นเธอก็กดระเบิดตั้งเวลาทันที ทางด้านพระเอกกับจีน่าที่ลอบเข้ามาครับแต่ตอนนี้ก็โดนรปภ.ชุดเดิมครับล็อกตัวเอาไว้แต่พระเอกก็บอกว่าเขาคือคนติดตั้งระเบิดไว้เมื่อหลายเดือนก่อนถ้ารปภ.ไม่เชื่อเนี่ยก็ลองให้เปิดกล้องย้อนกลับไปดูสิ เมื่อรปภ.เปิดดูก็รู้ว่าพระเอกเนี่ยมันพูดความจริงครับรปภ.จึงสั่งอพยพคนโดยด่วน ตัดฟากมาที่ฝั่งคนร้ายครับเมื่อได้ข้อมูลสำคัญแล้วเนี่ยก็ต้องฆ่าด็อกเตอร์เบสเลอร์ปิดปากครับเพื่อจะได้ไม่มีใครมาทวงสิทธิ์คืน แต่โชคดีครับที่พระเอกเนี่ยแอบมาช่วยเอาไว้ได้ทัน ในตอนท้ายเรื่องครับไอเมียปลอมๆของพระเอกเนี่ยเธอก็ต้องการไปปลดชนวนระเบิดครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีอะไรสาวมาถึงตัวเธอในภายหลัง แต่เธอก็ทำไม่สำเร็จครับสุดท้ายเธอก็โดนระเบิดเข้าไปอย่างจัง เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบครับสุดท้ายดร.เบสเลอร์เนี่ยก็ได้ประกาศงานวิจัยของเขาครับ พร้อมมอบพันธุ์พืชแจกจ่ายให้กับประชาชนไปเพาะปลูกกันทั่วโลกซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อคนทั้งโลกครับส่วนไอ้พวกนายทุนเนี่ยหุ้นมันก็ตกไปตามๆกันครับ ส่วนพระเอกหลังจากผ่านเรื่องราวพวกนี้ครับก็เดินทางไปกับจีน่าแล้วก็มอบพาสปอร์ตให้กับเธอครับพร้อมมอบชื่อใหม่ให้กับจีน่าด้วยเพราะตอนนี้เธอไม่ต้องเป็นคนต่างด้าวอีกต่อไปแล้วครับและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของหนังอันโนคนนิรนามเดือดระอุ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงครับที่เป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่สนุกมากๆครับ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะครับกับการสปอยของหนังเรื่องนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่องของ The Cat Sector ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ